สวัสดีครับวันนี้กับรายการ Space TV และ
SNACKERCANDY TV
แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่งาน Thailand Game Show นะครับ Big Festival 2016 นะครับผม
ครับผมนะฮะ
แล้ววันนี้เราอยู่กับใครครับ
SNACKERCANDY TV นะครับผมนะ
แล้วก็โน่นครับเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญมา
มา
มีตัวตนละ
อันนี้ก็คุณเบส
ไอเฮียนี่นะครับเด็กใหม่
เด็กใหม่นะ
สวัสดีครับผมชื่อเบสนะครับเป็นแล้วก็ทำช่องใหม่คือเบส Gamer Channel ครับ
เบส Gamer Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะฮะ
เพิ่ง5 sub เองนะ
แล้ววันนี้เราก็มีตากล้องนะครับมือฉมังกลาง2คนมาประจำหน้าที่นะครับก็มีน้องเฟิร์สบัตนะครับแล้วก็ออย Special A TV
กำลังกินขนม
นะครับกำลังแดกนมอยู่
เลยนะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับ
จะมาถ่าย cast งานเกมครับวันนี้
แบบมาเดินงาน
มาเดินงาน แล้วเรามาแข่งอะไรกัน
แข่งว่าใครได้สาวก่อนนั้นชนะ
เรามาแข่งเรื่องการสัมภาษณ์ครับผมใครสัมภาษณ์ได้มากที่สุดนะครับภายใน 10 นาที
โอ้
นะครับก็จะ
แล้วถ้าเป็นคนต่างชาติทำไง
ก็ถามภาษาอังกฤษ
ถามว่า
What your name?
เอาแค่นั้นจริง
What are you doing? พ่อมึงตาย
เอาแค่นั้นจริงอ่ะ
ไม่ใช่ เราจะมีแข่งไอ้นี่ครับเราจะมีแข่งถ่ายรูปกับคอสเพย์แล้วก็ถ่ายรูปกับนี่พี่พี่พริตตี้
เราลืมตากล้องใครไปน้องพีครับ
น้องพี
นะเราลืมน้องพีเลย
ตอนนี้น้องพีเขาคงด่านะครับ
ไอ้เหี้ยลืมกูก็วันนี้เรามากันอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
แชมป์ KRK ก็มาแต่ว่าแชมป์ต้องเตรียมขึ้นเวที
ใช่ครับ
ใช่เที่ยว
เที่ยวอะไรเขาขึ้นเวที
ขึ้นเวทีเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ไปชมกันเลย
DJ Champ Remix.
โอเคครับเราได้รออยู่กันที่ซุ้มอะไรครับผม
บริษัทลีโต้ค่ะ
ครับผมซุ้มนี้เกี่ยวกับอะไรครับผม
ก็เป็นเกมในงานนี้เนี่ยเราจะมีเกมใหม่ 2 เกม ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเกมแรก เกมนี้ค่ะ เอ็นเนียซาก้าเป็นเกมแนวผจญภัย ลง dungeon แล้วก็สร้างทีมต่อสู้กับเพื่อนๆตัวเอง แต่ว่าความพิเศษของเกมนี้เนี่ยก็คือมันจะมีเหล่าฮีโร่ให้สะสม อันนี้หนุ่มๆน่าจะชอบ แต่ว่าอีกเกมนึงค่ะ อันนี้เอาใจสาวๆ เกม Pet Cafe ก็จะเป็นเกมแนวสไตล์คาเฟ่เลย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะต่างจากเกมอื่นตรงที่จะมีสัตว์เลี้ยงให้ได้เลี้ยงกัน แล้วก็เพิ่มความพอใจให้กับลูกค้าภายในร้าน สมมติว่าเราเล่นไปนานๆเนี่ย เกมนี้นะคะเราก็จะมีการปลดล็อกตัวละครอย่างเช่นพวกสัตว์แมวหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้สะสมกันด้วย สนใจยังไงก็อย่าลืมมาที่บูธได้นะคะ
เดี๋ยวขอถามความรู้สึกนิดนึงครับผมรู้สึกยังไงครับกับงานบรรยากาศในงานวันนี้ครับ
ก็งานค่อนข้างคึกคักนะคะ แล้วก็เด็กค่อนข้างเยอะ แต่ว่างานนี้เนี่ยค่อนข้างได้รับความสนใจนะ แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยอยากจะลองหาเกมใหม่ๆเล่น ถ้ามาที่บูธของลิโต้เนี่ยไม่ผิดหวัง ก็ลองมากันเยอะๆนะคะ
ก็ขอขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะครับผม
นิดหน่อยค่ะ
ขอบคุณพี่นิดหน่อยนะครับผมสำหรับ ข้อมูลดีๆจากซุ้มเกมนี้นะครับผมขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับ caster ชื่อดังครับ2คนนะครับผมเอาวันนี้เราเริ่มจากช่องอะไรครับผม
โอเคโอเคครับ
ครับผม
เฮ้ยแบตหมดไปตามหาพี่แชมป์ก่อน
เอากล้องนี้ไปเลย ครับรู้สึกยังไงครับที่มางานเกมวันนี้ครับ
ก็สนุกดีครับก็คนเยอะดีฮะ
ดีค่ะ แล้วก็คนเยอะดีค่ะ
ก็ ดีใจที่ได้เจอน้องๆเยอะๆ
แล้วจะฝากอะไรถึงกับผู้ชมที่ทางบ้านบ้างครับผม
ยังไงก็อยากให้มาเที่ยวงานเกมกันนะครับเพราะว่างานเกมจะจัดเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอพี่ๆ caster กันได้นะครับ พี่ๆใจดีทุกคนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ พี่ขวัญรู้สึกไงครับมางานเกมกับพี่พีวันนี้ครับ
ก็ FC เยอะดีค่ะ ก็สนุกดีค่ะ อยากให้น้องๆมางานเกมกันเยอะๆนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่ขวัญครับขอบคุณพี่พีครับ
แบตอยู่กับพ่อพี่แชมป์อ่ะ
เดี๋ยวเราไปหา caster คนอื่นกันต่อนะครับผมไปลุกกันเลย เอาละครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์ คอสเพลย์กันบ้างดีกว่านะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มคนแรกเลยครับชื่ออะไรครับผม ชื่อพิมพ์นะครับครับผม แต่ง cos เป็นอะไรครับผม
เป็นจากรีเซโร่ค่ะ
อ๋อครับจะชอบตัวละครนี้เป็นพิเศษป่ะครับ
ก็ ชอบมากมากที่สุดในเรื่องอะค่ะ ก็ชอบเป็นพิเศษ
แล้วคิดยังไงกับพวกผมวะเนี่ย
พี่น่ากลัวนิดนึง
แล้วรู้สึกยังไงครับกับบรรยากาศงานเกมวันนี้
ก็ดีอะค่ะ แต่ว่าที่ผ่านๆมาหนูว่าบูธมันมีเยอะกว่านี้ค่ะ
คือว่าบูธเดี๋ยวนี้บูธน้อยลงใช่ไหมครับ แล้วเขามีประกวดการแข่งพวกคอสเพลย์นี้เปล่าครับในงานนี้
มีค่ะ แต่ว่ามีวันเสาร์ไม่ได้มา
อ๋อครับ ครับขอบคุณมากครับผม ครับเอาละครับมาเจอคอสเพลย์คนที่สองแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กับคอสเพลย์คนที่สองนะครับชื่ออะไรครับผม
เรื่องอะไรฮะ
ชื่อนีนี่ค่ะ
ชื่อนีนี่นะครับ วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับผม
คิริสเมะมาริสะค่ะ จากโทโฮแคสวาเนีย โคมาชื่อภาคจริงชื่อโคมาโจเดนเทสึค่ะ
อ๋อครับแล้วชอบตัวละครนี้เป็นพิเศษป่ะครับผม
ชอบค่ะ น่ารักค่ะ ชอบเวลาเขาไล่เวทค่ะ มันเป็นดาวๆกระจายเป็นสีรุ้งเลยค่ะ
แล้วอยากรู้ไหมครับว่าอนิเมะที่พี่แต่งมานี่ มีกี่ตอนแล้วครับ
โอ้ มันไม่ได้ทำเป็นอนิเมะค่ะเขาเป็นเกมค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ทำมาหลายภาคมากตอนนี้
อ๋อ
นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ขอโทษทีพี่ไม่ทราบ
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะ
อันนี้อยากรู้อย่างหนึ่งฮะ
อยากรู้ค่ะ
ไม้กวาดนี่มาจากไหนครับผม
อ๋อ ซื้อมาจากตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัดแถวไหนฮะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
แถวสำโรงค่ะ
สำฮะ
แถวสำโรงค่ะ
สำโรง
ใช่ค่ะ
แล้วชุดนี้เช่ามาหรือซื้อมาครับ
ชุดนี้ซื้อมาค่ะ
อ๋อที่ไหนครับที่ไหนแนะนำน้องๆเขาหน่อย
ซื้อจากจีนค่ะ แต่ว่าเอามาเย็บเข้ารูปเองนะคะ
แล้วชุดที่ทำเองหรือซื้อมาครับ
อ๋อ
ซื้อมาค่ะ
ซื้อมา
อ๋อ มา
โอเคค่ะ
รู้สึกยังไงกับงานเกมวันนี้ครับผม
สนุกดีค่ะ รู้สึกแบบ โดยเฉพาะบูธข้างหน้าพอดีอยากจะซื้อคอมอยู่แล้ว
อ๋อ รู้สึกยังไงกับพวกผมบ้างครับเนี่ยพวกผมเนี่ยรู้สึกไงบ้างฮะ
พวกผมเนี่ยมีอะไรกินดีๆบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่เคยมีคนมาสัมภาษณ์อย่างนี้
อ๋อ
ทำการบ้านหรือเปล่าคะ
ฮะ
ทำมาเป็นมีเป็นโปรเจกต์การบ้านหรือเปล่าคะ
เป็นทีมงานนะครับเป็นงาน YouTube ครับเป็น caster
อ๋อ เป็น caster นี่เอง
ครับเป็น caster ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ครับ
ดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
โชคดีค่ะ
ครับ
พี่ครับชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเดียครับผม
พี่ครับมางานนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับ
งานความรู้สึกนะครับก็คือวันนี้รู้สึกครึกครื้นนะครับ หลังจากที่ว่าผ่านการต่างๆไป แล้วก็คือ งานเนี้ยอาจจะว่าคืออาจจะไม่เหมือนหลายๆปี เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีเหตุการณ์บางอย่าง
อ่าครับ
แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ เห็นว่าเนี่ยงานเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของประเทศ อย่างหนึ่งนะครับ
อ่าครับ แล้วพี่ครับทำไมถึงแต่งตัวทำไมถึงโคสเพลย์ตัวละครนี้ครับ
ก็หลักๆเนี่ยพี่เริ่มแรกเนี่ยพี่ชอบดาบก่อนดาบดาบไปจริงนะพวกดาบพวกซามูไร
อ่าครับ อ่าครับ
แล้วพอมาเจอเรื่องนี้โทเคนรันบุเอ้ยมีคนเอา ตำนานของดาบญี่ปุ่นมาเป็น การ์ตูนด้วยมาเป็นเกมด้วยก็เลยรู้สึกชอบก็เลยลองมาคอสดูแม่งเท่ดีตัวนี้เอ้ยครับผมเซนเซอร์ด้วยคำหยาบ
อ๋อครับ อ่า อ่า อ่า
<laughs> ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับเรามาเจอกับคอสเพลย์คนที่3แล้วครับและคนที่4นะครับผมในวันนี้นะครับเราอยู่กับใครครับผม
ให้บอกชื่อจริงใช่ไหมคะ
ชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้ครับผม
ไอค่ะ
ครับ
ลินค่ะ
ครับผมตอนนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับผม
เป็นลูน่าเฟรย่าจาก Final Fantasy 15 ค่ะ
ครับ
เกนเทียนาจาก Final Fantasy ภาค15ค่ะ
ครับแล้วผมนะครับก็เป็นน็อกติสนะครับผมเฮ้ย <laughs> วันเริ่มอะไรวะชอบชุดนี้เพราะอะไรครับชอบแข่งคอสนี้เพราะอะไร
เพราะว่ารอ Final 15 มานานมากแล้วค่ะ
อ๋อครับ
แล้วชุดนี้ก็เป็นชุดหลักของนางเอกก็เลยต้องคอส
แล้วเนี่ยครับ
รู้สึกว่าเกนเทน่าเป็น character ที่น่าสนใจอะค่ะ แล้วก็ชุดสวยก็เลย พอลองมาดูในเกมแล้วก็รู้สึกว่าชอบ character ก็เลย cos ค่ะ
อ๋อครับ สองคนนี้ผมชอบมากนะครับมาจากเกม Final Fantasy นะครับ 15 นะครับ ผมก็ชอบเป็นคอของ Final Fantasy เหมือนกันนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆมากเลยครับขอบคุณพี่ๆมากเลยนะฮะที่ แล้วเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงนะครับ ในงานวันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ คนเยอะมากค่ะตอนนี้ก็ยังสนุกกับงานอยู่ยังเดินไม่ทั่วเท่าไหร่เลยค่ะ
แล้วพี่ครับ
คนเยอะมากค่ะ รู้สึกว่าเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะเลยค่ะ
ครับงั้นก็ขอบคุณพี่ๆนะครับสองคนนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับตอนนี้ก็คุณยายเราได้เดินไปหาคุณตาครับ วันนี้คุณยายได้เดินไปหาคุณตานะครับผมยังไงล่ะตาเท่า เนี่ยเอาน้ำปั่นไหมล่ะลูกเอ้ยเอามาเหอะเอาสักเกน้ำอะไรอะน้ำหมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นพลอยเองไอ้ที่รักเอาอะไรดีอะ
ไม่รู้สิเอาหมากมาเลยตัวเธอ
ที่รักเขาอยากกินอันนั้นน่ะ
จริงดิ ไม่เอาได้ไหม
มันถ่ายด้วยอ่ะตัวเธอมันถ่ายแล้วด้วยอ่ะ
ดูสิ
แล้วเธอไปใจเอกกล้องทำไม หันหลัง
ไม่เดี๋ยวขอหยิบหลอดแป๊บอะ
ไหนหลอด
เอาหลอดสีอะไรอะสีม่วงสีชมพูอะ
สีชมพู
โอเค
สวย
คือหลอดสวยหรือตัวเราสวยอะ
ฮะ
หลอดสวยหรือตัวเราสวยอะ
เธอสวย
โอ้
ไม่ใช่ฉันน่ะสวย
เอาเหรอ บอกว่าเธอไม่สวยนะ อย่าบัง
ที่รัก
ดูดิจะดูเถิกอ่ะ
ที่รักดูไหมน่ะเห็นไหมพวกนั้นมันถ่ายเราอยู่อ่ะ เก็บตูดแป๊บ
เด็กรู้สึกเกาดากอ่ะ
ที่รัก
ครับ
ที่รักใส่หมวกทำไมอ่ะ
อ๋อกันหัวเกรียนครับ
ที่รักมันมองเราด้วยอ่ะ
แล้วเป็นเยี่ยอะไรแล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
หัวเราะเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวขอดูน้ำแป๊บอ่ะเอ้ย
แก้วเดียวกันด้วยแก้วเดียวกันด้วยดูจุ๊บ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 
จูบทางอ้อมมาวะเนี่ย
แลกจูบ
ข่าวนี้ข่าว
มันรูแถวนี้
นี่ไงเนี่ย
ที่รักมันลูกได้ไหม
ก็ดีนะเดี๋ยวไปซื้อถุงยางก่อน
มึงถ่ายดิถ่ายให้เห็นเขาสิไอ้เชี่ยแล้วเขาบังนี่
จบกันแล้ว
ห
มด
เคลียร์ทางกันดิ
เคลียร์ทางเฮ้ยออก
นี่มาไงเนี่ยใครเนี่ย
คืนนี้เราจะฟันกันไหมอ่ะ
ฟันกันไหม
กี่ทีที่รัก
สองทีอ่ะ
สองทีมันน้อยไปที่รัก
งั้นจะเอาสักกี่ที
เอากี่ทีก็ได้แต่ว่าสองมากกว่าสองทีอ่ะ
เอาสัก100 ทีเป็นไง
100 ทีกูพุนพอดี
กระดูกอีแตก
ได้ที่รัก ที่รัก
ครับ
ที่รักใครที่รักมึง
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
ดูดด้วย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวคืนนี้จะเบลอ
ไม่ถามเลย
ไอ้เหี้ยมึง กูเหนื่อย
เหนื่อยว่ะ
พวกไม่ค้ามือเปื่อยเลย
มันทำอะไรกันวะ
เขามือเปื่อย
แม่เขินไงไอคนนั้นก็เขินไง
ไอคนนี้ก็เขิน
ลุกไปเลย สองที
สองที
สองทีคืนนี้
บวกด้วย
บวกไปหนึ่ง
ไอ้มึง
ตั้ม
ตั้มเลยตั้ม
ตั้ม ตั้ม โอเคครับเมื่อกี้เรามาเจอกับ caster คนสุดท้ายนะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์นะครับผม มัน
เอ้า
<laughs> ทำไมได้เนี่ยอ่ะ
มาแล้วเหรอ
เราสัมภาษณ์เลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณแชมป์ KRK ครับ
จะเงียบทำไม
จะเงียบทำไม
ไม่แอคถ่าย
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกไงครับมางานเกมวันนี้
รู้สึกดีครับรู้สึกดี
รู้สึกไงครับ
คิมูจิ
โอ้
อีไต
โอ้โหเด็กไตมันเจ็บไม่ใช่เหรอ
มันนั่นแหละเจ็บด้วยไงรู้สึกเจ็บใจ
เจ็บใจ
ที่แบบว่าเจอคุณแทงอะไรมาเนี่ย
โอ้ยไม่ได้แทง
อ๋อโอเคก็
วันนี้มาทำอะไร
มาแจกลายเซ็นครับแล้วก็แบบรู้สึกดีครับผม
ใช่ตอนแรก
เจอ FC ด้วย
ตอนแรกว่าวางแผนจะทำ production ด้วยกันแต่แชมป์ติดขึ้นเวที
ติดงานติดขึ้นเวทีครับแล้วก็แบบโดนคุณด้วยไง
จะเปิดหมอลำหน้าเวที OS ก็ไม่บอก
อีไต
อีไตโอเคเข้าเรื่องครับผมก็วันนี้คุณทำอะไรบ้างผมไม่รู้เลย
วันนี้ผมไปถ่าย อะไรบ้าง
ถ่ายสัมภาษณ์คอสเพลย์สวย
ๆเอ้าเหรอ
ใช่ใช่
ผมพลาดเหรอเนี่ย
ใช่พลาดแล้วพลาดเลยพลาดเลย
ไม่เป็นไรแต่กล้องแฟนผม
โอ้ตากล้องไม่เกี่ยวโอเคโอเคไม่เกี่ยวมาคราวนี้
ครับผม
แล้วก็มีน้องพิตตี้มอเตอร์โชว์
ไปมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้ว
ไม่ชวนกันนะ
พิตตี้ในงานแหละพิตตี้ในงานแหละ
พี่อยากหัวแตก
หัวแตกเหรอ
เปล่าไปดูเฉย
ไม่
ว่าเป็นยังไงรถดูรถมอเตอร์โชว์หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ใช่มอเตอร์โชว์มันในงาน
ซุ้มแยกซุ้ม
ดูคอม
ใช่ดูคอมดูเกมดูเกม
คิตตี้ไม่สน
ว่าแต่เจ้าหญิงลูนาเปียสวยดีนะ
สวยนะครับสวยสวยเจ้าหญิงลูนาเปีย
สวยสวยสวยขนาดไหน
สวยขนาดว่า
ไม่หมายถึงเกมภาพสวยขนาดไหน
สวยมากเลย
ภาพสวยใช่ไหม
ครับสวยมากเลย
อะไรนะ อะไรหมายถึง
อะไร400ซีซีอะไรวะ
อะไรความ
ดูคติไงดูคติ
ของเกม
อ๋อเมียยืนเท้าเอวแล้ว
โอเคก็ยังไงครับคุณเลส
ก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง
บ้านไปมึงตาย
เซอร์ไพรส์อ่ะ
ใช่วันนี้ผมจะมอบหน้าที่พิธีกรเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำตอนนี้ให้คุณแชมป์เป็นหน้าที่พิธีกรต่อ
อ้าว
ก็ถ่ายข้างบนไม่ใช่เหรอ
อ๋อไอ้ผมถ่ายต่อ
ใช่ผมให้คุณถ่ายต่อแล้วได้เป็นของคุณบ้างอย่างนี้
ครับก็
ประมาณนั้นแหละแล้วก็มีโอกาสอีกครั้งนึงจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะฮะ
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
ไม่มันอีกหลายครั้ง
อีกหลายครั้งแหละ
อย่าใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่งโอเค
เดี๋ยวมีงาน OS อะไรอีก
โอเค
โอเค
ผมขอสานต่อ
โอเค
โอเคครับสวัสดีครับเจอปืนเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้เราไปก่อนครับ See you again เจอเกียร์ครับ
กินเท่ไหม